ทิศทางเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังที่เริ่มดีขึ้น หลังคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ประกาศจัดทำโรดแมปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เร็วกว่าคาด ได้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้กลับมาสดใสอีกครั้ง และยังส่งผลดีต่อตลาดหุ้นไทย ให้กลับมายืนบวกได้ หลังที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากปัญหาทางการเมือง ทำให้ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ปีนี้น่าจะขยายตัวได้ที่ สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แม้จะลดลงจากปีก่อน แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงกว่าที่ประมาณการไว้ในช่วงต้นปีแต่การลงทุนในช่วงครึ่งปีหลัง นักลงทุนยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันปัจจัยเสี่ยงที่อาจมากระทบต่อการลงทุน
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าความผันผวนของตลาดหุ้นเนี่ยก็จะมากขึ้นสืบเนื่องมาจากว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยค่อนข้างมากพอสมควรนะครับแล้วก็รวมทั้งตลาดหุ้นที่พัฒนาแล้วด้วยดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีการขายทำกำไรเป็นช่วงเป็นช่วงเนี่ยคิดว่าน่าจะได้เห็นนะครับแล้วคิดว่า ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยเราก็น่าจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นโลกนะครับ
สำหรับการลงทุนในช่วงที่เหลือของปี นักลงทุนควรเน้นลงทุนในกองทุนหุ้น ที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้เป็นอย่างดี ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ และการลงทุนในตราสารทุน จะสามารถตอบโจทย์นักลงทุนได้เป็นอย่างดี
ในครึ่งปีหลังเนี่ยเราคิดว่า สินทรัพย์เสี่ยงน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีทั้งในประเทศไทยทั้งต่างประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าผู้ลงทุนเนี่ยมี ความต้องการที่จะได้รับผลตอบแทนในระดับสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนใน กองทุนหุ้นผมคิดว่าก็น่าจะสร้างผลตอบแทนที่ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าผู้ลงทุนต้องการผลตอบแทนสักประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าการจัดพอร์ตการลงทุนอยู่ในตราสารทุนเนี่ยสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะตอบโจทย์ อัตราผลตอบแทนคาดหวังตรงนั้นได้นะครับ ผมคิดว่าความผันผวนของตลาดหุ้นจะมากขึ้นนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นปีนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นทั้งโลกก็มีการปรับตัวขึ้นมาพอสมควรดังนั้นเนี่ยเวลาตลาดหุ้น เพิ่มขึ้นไปมากขึ้นไปอีกเนี่ยแน่นอนว่าผู้ลงทุนที่ลงทุนมาตั้งแต่ต้นปีตอนที่ตลาดยังมีความไม่แน่นอนเนี่ยก็จะได้รับผลกำไรค่อนข้างมากก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรเป็นเป็นรอบๆนะครับดังนั้นผู้ลงทุนที่อยากจะต้องการผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนแล้วก็ถือยาวเนี่ยก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าท่านเข้าเข้าออกตามการเปลี่ยนแปลงของ ดัชนีของตลาดเนี่ยผมก็คิดว่ามีความเสี่ยงอยู่พอสมควรเพราะตลาดหุ้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะมีความผันผวนสูงพอสมควรแล้วก็น่าจะสูงมากกว่าครึ่งปีแรก
บลจ.กรุงศรีคาดการณ์ดัชนีหุ้นไทยในช่วงครึ่งปีหลังนี้ มีโอกาสไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุด และอยู่ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาจจะได้เห็นดัชนีขึ้นไปทำสถิติใหม่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุด ซึ่งเป็นระดับสูงสุด นับตั้งแต่จัดตั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขณะที่ใครสนใจการลงทุนในทองคำ ศูนย์วิจัยทองคำได้คาดการณ์ว่าแนวโน้มราคาทองคำในช่วงครึ่งปีหลังจะมีราคาต่ำลง เนื่องจากได้รับผลจากปัจจัยการดำเนินงานนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐและยุโรป ที่ทำให้เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศฟื้นตัวขึ้น จึงทำให้นักลงทุนทยอยกลับไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น โดยคาดการณ์ราคาทองคำตลาดโลกในครึ่งปีหลังอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ส่งผลให้กรอบราคาทองคำในประเทศอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นสองพัน บาท ภายใต้สมมติฐานค่าเงินบาทจะอยู่ที่ระดับ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
ในช่วงระยะเวลากรอบปีนี้เนี่ยเราอาจจะยังต้องลงทุนระยะสั้นกันอยู่เหตุผลเพราะว่าลักษณะของตลาดเนี่ยจะยังเป็นลักษณะของตลาดไซด์เวย์นะครับขึ้นได้ไม่มากนักนะครับแต่ว่ายังมีกรอบให้ลงทุนได้นะครับแต่ว่าถ้านักลงทุนที่อยากจะเก็บระยะยาวๆนะครับผมว่าการปรับตัวลงต่ำกว่านี้ลงไปเนี่ยนะครับก็อาจจะเริ่มจะเป็นจังหวะที่เก็บสะสมได้เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเรามีการจัดทำงานวิจัยเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของต้นทุนในส่วนของหน้าเหมืองทองคำนะครับก็พบว่าต้นทุนรวมเนี่ยนะครับที่นับรวมเรื่องของสัมปทานต่างๆแล้วเนี่ยนะครับอยู่ราวๆเฉลี่ยนะครับถ่วงน้ำหนักแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามสิบสอง เหรียญต่อต่อออนซ์นะครับอันนี้รวมหมายถึงค่าหลอมค่าทำเป็นแท่งแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคาอ่อนตัวลงมาใกล้ๆระดับ หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะมีโอกาสที่จะทำให้ทองคำมีโอกาสฟื้นตัวได้เพราะว่าถือว่าใกล้ระดับต้นทุนที่อยู่ในหน้าเหมืองครับ
ดังนั้นการลงทุนในช่วงที่เหลือของปี นักลงทุนทองคำควรเน้นลงทุนระยะสั้น เนื่องจากราคาทองคำยังผันผวน และมีแนวโน้มทรงตัวในระดับต่ำต่อไปอีก หนึ่งถึงสอง ปี